ออกช่อออก <laughs> กำลังออกดอก
น้องในผักหอมงามงามมัน นี่แหละ ไม่ได้ซื้อเก็บ ลวกเนาะค่ะเนาะหาอยู่หากินนี่แหละน้ำหัวน้ำสวนเก็บผักเก็บ
หาเก็บผัก เก็บผักลวก ตามสวนเนาะ ตามหัวตามสวนงัวมาไว้หน้าละพี่น้อง เล่มหญ้าแล้วก็จะได้ไถหด ระวังหญ้าได้หานียังถ้าได้มีเวลาเสียเลยเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ
เบิ่งหญ้าพี่น้องเห็นว่านี่กำลังออกเนี่ยขนาดอยู่ ใส่สายยางคุ้มผ้า ต้องดึงออกเดี๋ยวมันก็สั่น ถือ ปุ๋ยแล้วก็สิขึ้นงามก็แตงไปอีก
ระวังหญ้าได้หานียังถ้าได้มีเวลาเสียเลยเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะว่างามเสียเหลือเกิน พี่กำลังเป็นหน่วยเนาะค่ะเนาะหลังจากที่ กำลัง บรรยากาศ เบิ่งผักอีตูเนี่ยพี่น้องทางนี้ก็ได้โอ้ยผักอีตู หญ้าหญ้านี่รู้สึกจะได้เสียได้เสียแล้ว มาเบิ่งแตงพี่น้องนี่หลังจากที่ปลูก
ต้องดึงออกเดี๋ยวมันก็สั่น ถือ ปุ๋ยแล้วก็สิขึ้นงามก็แตงไปอีก หาอย่างแล้วก็ยังมีมี เลยดึงออก ก็สิเก็บผักหอมแล้วพี่น้อง
ออกช่อออก <laughs> กำลังออกดอก งัวมาไว้หน้าละพี่น้อง เล่มหญ้าแล้วก็จะได้ไถหด โอ้ยเสียเหลือเกินเนาะหญ้าก็ได้ ข้าวโพดกำลัง กำลังออกดอก เบิ่งผักอีตูเนี่ยพี่น้องทางนี้ก็ได้โอ้ยผักอีตู หญ้าหญ้านี่รู้สึก
ฝนตกมาเสียหญ้าก็บ่ทันดงไม่ก็กวางอีเลียอยู่ เบิ่งผักอีตูเนี่ยพี่น้องทางนี้ก็ได้โอ้ยผักอีตู หญ้าหญ้านี่รู้สึกว่าจะได้เสียอะไรเสียแล้ว มาเบิ่งแตงพี่น้องนี่หลังจากที่ปลูก ถือฝน ต้นนี้น้อยนี่ก็เป็นได้กันนี่ต้นนี้น้อย <laughs> ผักพริกแรงแล้วก็มาถือฝนแล้วกันเนาะมาถือฝน
ระวังหญ้าได้หานี่ยังถ้าได้มีเวลาเสียเลย เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดียามมื้อเช้าเลยค่ะบรรยากาศมืดครึ้มมื้อนี้ มืดครึ้มพาชมสวนพี่น้องเบิ่งกับ
ฝนตกมาเสียหญ้าก็บ่ทันดงไม่ก็กวางอีหลีอยู่ เป็นหน่วย แต่ว่าบ่ทันได้ใหญ่ดอก ดก
เบิ่งแหน่หญ้านี่พี่น้องเอ้ย
ถือฝน ต้นนี้น้อยนี่ก็เป็นได้กันนี่ต้นนี้น้อย <laughs> ผักพริกแรงแล้วก็มาถือฝนแล้วกันเนาะมาถือฝน หาเก็บผัก เก็บผักลวก ตามสวนเนาะ ตามหัวตามสวน กำลัง บรรยากาศ โอ้ยเสียเหลือเกินเนาะหญ้าก็ได้ หาเก็บผัก เก็บผักลวก ตามสวนเนาะ ตามหัวตามสวน เบิ่งหญ้าพี่น้องเห็นบ่นี่กำลังออกเนี่ยขนาดอยู่ ใส่สายยางคุ้มผ้า
สวัสดี ยามมื้อเช้าเลยค่ะบรรยากาศมืดครึ้มมื้อนี้ มืดครึ้มพาชมสวนพี่น้องเบิ่ง
ถือฝน ต้นนี้น้อยนี่ก็เป็นได้กันนี่ต้นนี้น้อย <laughs> ผักพริกแรงแล้วก็มาถือฝนแล้วกันเนาะมาถือฝน น้องในผักหอมงามงามมัน นี่แหละ ไม่ได้ซื้อเก็บ ลวกเนาะค่ะเนาะหาอยู่หากินนี่แหละน้ำหัวน้ำสวนเก็บผักเก็บ ฝนตกมาเสียหญ้าก็บ่ทันดงไม่ก็กวางอีหลีอยู่ อันนี้ลวกไป ตำแจ่วบองปลาแดกเนาะกัน เป็นหน่วย แต่ว่าบ่ทันได้ใหญ่ดอก ดก
เบิ่งแหน่หญ้านี่พี่น้องเอ้ย สวัสดียามมื้อเช้าเด้อค่ะบรรยากาศมืดครึ้มมื้อนี้ มืดครึ้มพาชมสวนพี่น้องเบิ่งครับ
ฝนตกมาเสียหญ้าก็บ่ทันดงไม่ก็กองอีหลีอยู่ เป็นหน่วย แต่ว่าบ่ทันได้ใหญ่ดอก
ดก มึงแหน่หญ้านี่พี่น้องเอ้ย มืดครึ้มสดชื่นเนาะค่ะเย็นสบาย
หลายครับพี่น้อง ฝนตกมาเสียหญ้าก็บ่ทันดงไม่ก็กองอีหลีอยู่ โอ้ยเสียเหลือเกินเนาะหญ้าก็ได้ เป็นหน่วย แต่ว่าบ่ทันได้ใหญ่ดอก
ดก มึงแหน่หญ้านี่พี่น้องเอ้ย สวัสดียามมื้อเช้าเด้อค่ะ บรรยากาศมืดครึ้มมื้อนี้ มืดครึ้มพาชมสวนพี่น้องเบิ่งเขา
ถือฝน ต้นนี้น้อยนี่ก็เป็นเลยค่ะนี่ต้นนี้น้อย <laughs> ผักพริกแรงแล้วก็มาถือฝนแล้วกันเนาะมาถือฝน
เบิ่งผักอีตูนี่พี่น้องทางนี้ก็ได้โอ้ยผักอีตู หญ้าหญ้านี่รู้สึก
หายางแล้วก็ยังมีมี
หาเก็บผัก เก็บผักลวก ตามสวนเนาะ ตามหัวตามสวนโคตรกำลัง กำลังออกดอก ออกช่อออก <laughs> กำลังออกดอก ระวังหญ้าแต่หานี่ยังถ้าได้มีเวลาเสียเลย ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะว่างามจะเลยเกิน ดอกพริกกำลังเป็นหน่วยเนาะค่ะเนาะหลังจากที่ กำลัง บรรยากาศ มืดครึ้มสดชื่นเนาะค่ะเย็นสบาย
ฝนตกมาเสียหญ้าก็บ่ทันดงไม่ก็กองอีหลีอยู่ ต้องดึงออกเดี๋ยวมันก็สั่น ถือ ปุ๋ยแล้วก็สิขึ้นงามก็แตงไปอีก ฝนตกมาเสียหญ้าก็บ่ทันดงไม่ก็กองอีหลีอยู่
งัวมาไว้หน้าละพี่น้อง เล่มหญ้าแล้วก็จะได้ไถหด
เลยดึงออก ก็สิเก็บผักหอมแล้วพี่น้อง
เบิ่งผักอีตูเนี่ยพี่น้องทางนี้ก็ได้โอ้ยผักอีตู หญ้าหญ้านี่รู้สึกงัวมาไว้หน้าละพี่น้อง เล่มหญ้าแล้วก็จะได้ไถหด
ต้องดึงออกเดี๋ยวมันก็สั่น